วิธีลับมีดด้วยกระดาษทรายไม่ต้องใช้หิน
ครับอ๋ออันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งเนาะ
ครับวิธีหนึ่งว่า
วิธีลับมีด
นี่ให้
ที่เราไม่
คมนาน
คมนาน
ใช้กระดาษทราย
อ้าว โอ้อันนี้ใช้แทน
ตอนแรกมัน ธรรมดาตอนแรกมันต้องใช้เบอร์หยาบก่อน
ครับ
ต้องใช้หินเนี่ยไม่ต้องใช้หินมันก็คมเหมือนกัน
อ๋อ ไม่ต้องใช้หินถ้าเรามีหินเราควรจะใช้หินเหรอ
แล้วมัน ละเอียดเรียบดี ใช้หินดีกว่า
ใช้หินดีกว่า
ใช้หินดีกว่าแต่นี่มันแบบงานด่วนอะไรเงี้ย
แต่ อ๋อ
ใช้กระดาษทรายงานด่วนไม่อย่างแล้ว
ครับ
รับมาคมแล้วมันทื่อไปหน่อยเราก็ใช้กระดาษทราย
ครับ อืม
กระดาษทรายปาดเงี้ย
จริงๆจะต้องเป็นกระดาษทรายหยาบก่อน
หยาบก่อนลงก่อนแล้วหยาบทรายลงก่อนหยาบแล้วก็ละเอียดลงอีกที
อ๋อ ค่อยละเอียดโอ้โหนี่วิ
ละเอียดลงอีกที
ธีลับคมใบมีด
แล้วให้ความไม่มีด
สไตล์น้าตุ๋ยนะครับ
สำหรับใช้อะไร
ก็แค่นี้นะฮะ แล้วมันจะคมนานเลยเนาะ
คมนานครับ
อ๋อ
คมนานคมยาว
คมยาวเลย
พอมัน อ่อนคมนิดนึงเราก็เอาดาบทรายมาถูเนี่ย
อืมครับ อันนี้อ๋อเราก็จะจับดู
คมไหม
โอ้
นะ
คม
คมไหม
คมมากเลย <laughs> เออ
คมมากเลย ดูดิ
นี่โอ้
เนี่ยคมมากไหมคมมากไหม
คมมากเลย อือหือ
เนี่ยขนาดปาดเนื้อได้เลยเนี่ยเฉือนเนื้อเลย
กระดาษทราย อ๋อไม่ต้องปาดจริงนะ
เนี่ย
<laughs> ครับ อืม
ขูดขนได้เลย
ขูดขนได้เลยนะ โอ้คมดีนะ ผมว่าถ้ากระดาษทรายนี่ก็ดีอีกแบบหนึ่งนะ
ดีแบบหนึ่ง
แต่ถ้าเรามีหินก็หินมันก็ต้อง
หินใช้หินดีกว่า
ใช้หินดีกว่านะฮะอ๋อ
ครับหินมันค มดีกว่า
ครับ
แล้วมันทำให้ไอ ตัว เนี้ยสวยงามแต่ใช้หินนะ
ครับ
แล้วมันจะทำให้สวย
อ๋อ ครับ
สวยเรียบ
ท่านอันนี้เขาเรียกไอ้มีดอะไรนะนาเตเนี่ย
อันนี้คือว่ามันเป็นมีด ใช้ทั่วไป
มีดใช้ทั่วไป
ครับ
อืม
คล้ายๆเป็น คล้ายๆทรงคล้ายๆมีดหมอมีดอะไรเหมือนกันที่เขาทำออกมาจำหน่าย
ครับ อืม
คล้ายๆมีดหมอทรงคล้ายมีดหมอ
มีด มีดหมอแบบหมออะไรหมอคาถาคมอะไรพวกนี้เหรอ
ครับอันนี้ก็มีอีกอันหนึ่งเนี่ยอันนี้เป็นเขากวาง
อ๋อ อ๋อ นี่
อันนี้ไม่
อุ้ย
อันนี้เป็นเขากวางเลยเนี่ย
นี่โอ้นี่เขากวาง
นี่มีดรุ่นเก่านี่ยังไม่รับสนิมจับเลย
อ
อันนี้เขากืวางเขากวางใหญ่
ม เขากวาง
อันนี้กวางใหญ่
ครับ
อันนี้เขากวางใหญ่
โอ้อันนี้เราไม่ได้รับมีด
อันนี้รับแล้วเล่มนี้
อืม
เขากวางใหญ่
เขากวางใหญ่ อันนี้รับแล้ว
ครับ
อ๋อคมกริบเลยนะครับ
ผมกิบ
อืม
เอาไว้ใช้งานทั่วไปใช้
ครับเอาไว้ใช้งานทั่วไป ครับ
พกพา
เอาไว้ใช้งานทั่วไปที่เราชื่นชอบนะครับเราชื่นชอบด้ามแบบ
ไว้ใช้งานทั่วไปที่เราชื่นชอบ
แบบธรรมชาตินะฮะ สวยงาม
หรือทำไว้โชว์ก็ได้เนี่ย
ขอบคุณนะครับ ครับไว้โชว์ก็ได้
แต่ทำรับให้ดีแล้วลมฟันให้ดีแล้วก็ทำแท่นวางก็ได้
อ๋อ ครับ
ก็สวยงามไปอีกแบบ
ก็สวยงามอีกแบบหนึ่ง
นี่แท่นวาง
ครับ
โชว์เงี้ย
อืม ครับผม
เดี๋ยวเราผมจะทำแท่นวางโชว์สักอัน
ครับครับ
เอาไว้
สวย
อันนี้มีดเก่า
ครับ
มีดของเก่า
อืม
คมมากนี่
อันนี้ไม่ได้ใช้นานเนาะมันถึงเป็นสนิม
ไม่ได้ใช้นานก็เลยสนิมจับ
ครับ
ไม่ได้ชโลมน้ำมันนะ
ครับผม
แต่งอีกทีก็สวยงาม
โอเคครับขอบคุณนะครับที่ตามรับชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ